สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊าก เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 4 พฤศจิกายน 2567 มีข่าวดีมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าว S Focus จะแนบลิงก์ข่าว S Focus ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมที่เป็นอสมอ่านรายละเอียดด้วยตนเองสำหรับคนที่ต้องการอยากจะอ่านนะครับ สำหรับคนที่ต้องการอยากจะฟังเราอ่านข่าวนี้จาก เว็บไซต์ข่าว S Focus ฟังไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เสร็จแล้วท้ายคลิปจะอธิบายเพิ่มเติม ว่ามันดียังไง ชมและฟังรายละเอียดข่าวดีประจำวันนี้ 4 พฤศจิกายน 2567 ครับ 4 พฤศจิกายน 2567 เว็บไซต์ข่าว ที่เจาะลึกด้านระบบสุขภาพเว็บไซต์ข่าว S Focus แนบลิงก์ข่าวไว้ที่คอมเมนต์แรกนี้ครับ พาดหัวข้อข่าววันนี้บอก บอร์ดสปสช.เห็นชอบจัดชุดเครื่องมือให้บริการ หนุนอสม.ทั่วประเทศป้องกันโรค NCD ไฮไลท์ของข่าวก็อยู่ตรงที่ครับบอร์ดสปสช.เห็นชอบ ตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขหนุนนโยบายรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจัดเครื่องมือให้บริการหนุนอสม.ทั่วประเทศป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD นะครับตั้งเป้าปี 2568 ครอบคลุมให้บริการโดยอสม.ทุกหมู่บ้านทั่วประเทศ 75,142 แห่งพร้อมกำหนดตัวชี้วัดติดตามผู้ป่วยเพื่อจ่ายผลลัพธ์ตามบริการฟังไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะสรุปอันนี้มันเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องอสม.จะ มีตัวชี้วัดที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องอสม.ตามผลลัพธ์บริการด้วยฟังรายละเอียดครับ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกล่าวภายหลังเป็นประธานประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในวงเล็บบอร์ดสปสช.ว่าในวันนี้บอร์ดสปสช.ได้รับทราบและเห็นชอบในหลักการ ข้อเสนอ การเสริมสร้างสุขภาพและป้องกัน ควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD เสนอโดย ทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสช.และเภสัชกรคณิตศักดิ์จันทราพิพัฒน์ผู้ช่วยเลขาธิการสปสช.ทั้งนี้ข้อเสนอนี้ดำเนินการ ตามคำแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2567 ในการยกระดับการสาธารณสุขไทยสุขภาพแข็งแรงทุกวัยเศรษฐกิจสุขภาพไทยมั่นคง โดยใช้ศักยภาพของเครือข่ายสาธารณสุขในการส่งเสริมป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อและประกาศนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในปี 2568 ประเด็นการสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนโดยมุ่งเน้นเพิ่มศักยภาพอสม.ในการส่งเสริมสุขภาพเชิงรุกในชุมชนให้สามารถดูแลสุขภาพตนเองครอบครัวชุมชนเน้นการมีส่วนร่วมการจัดระบบสุขภาพชุมชนร่วมกับ สหวิชาชีพโดยกระทรวงสาธารณสุขได้แต่งตั้งคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน 7 คณะ นายสมศักดิ์กล่าวต่อว่า เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2567 คณะอนุกรรมการบริหารและประสานงานจัดตั้งกองทุนสุขภาพสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาเห็นชอบข้อเสนอการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวและส่งข้อเสนอให้กับสปสช.พิจารณาสนับสนุนงบประมาณรองรับการดำเนินงาน2ส่วนคือกิจกรรมของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในวงเล็บอสม.ในรูปแบบแพ็กเกจบริการ ในวงเล็บ service package สำหรับอสม.เพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในชุมชนโดยมีเป้าหมายทุกหมู่บ้านทั่วประเทศจำนวน 75,142 แห่ง และตัวชี้วัด เพื่อกำกับติดตามผู้ป่วยเบาหวานและผู้ป่วยไตเรื้อรังในการจ่ายผลลัพธ์ 5 บริการตัวชี้วัด จากข้อเสนอ การเสริมสร้างสุขภาพและการป้องกัน ควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยอสม.ที่บอร์ดสปสช.เห็นชอบในวันนี้ ยังได้มอบให้สปสช.ออกแบบกลไกการบริหารงบประมาณแหล่งงบประมาณหลักเกณฑ์วิธีการและการจ่ายเงินชดเชยค่าบริการเพื่อรองรับการ จัดบริการ ตัวชี้วัดดังกล่าว และด้วย ความร่วมมือขับเคลื่อนทุกฝ่ายนี้รวมทั้งสปสช.ทำให้นโยบายในการยกระดับการสาธารณสุขไทยบรรลุเป้าหมายได้นายสมศักดิ์กล่าว ด้านนายแพทย์จเด็จธรรม ทัตอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกล่าวว่าสำหรับบทบาทของอสม.ในการส่งเสริม สุขภาพประชาชนเชิงรุกห่างไกล NCD ที่ได้รับจากกระทรวงสาธารณสุขประกอบด้วย 1 คัดกรองสุขภาพ 35 ปีขึ้นไป ได้แก่เบาหวานความดันโลหิตสูง BMI เป็นต้นใช้แอป Smart อสม. 2. ให้คำแนะนำในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเช่นการนับขาบการควบคุมอาหาร หวานมันเค็ม การออกกำลังกาย และก็ข้อ 3 สร้างอาสาสมัคร ประจำครอบครัวหรือว่าอสค. 4 ดูแลการกินยาสุขภาพใจ จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมตามแนวทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ 4 เยี่ยมบ้านติดตาม ร่วมกับเจ้าหน้าที่มีวางแผนติดตามประเมินสุขภาพร่วมกับเจ้าหน้าที่ประจำทุกสัปดาห์ต่อเดือน 5 ร่วมกิจกรรมรณรงค์สุขภาพในชุมชนสนับสนุนให้เกิดมาตรการในชุมชนและใช้ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนเป็น ฐานบริการในชุมชน จากบทบาทอสม.ข้างต้นนี้นำมาสู่การจัดชุดเครื่องมือให้บริการในวงเล็บ service package ของอสม.เพื่อลด NCD ในชุมชนประกอบด้วยเครื่องชั่งน้ำหนัก และสายวัดรอบเอวเครื่องวัดความดันโลหิตแบบพกพาเครื่องวัดความเค็ม เครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลปลายนิ้วพร้อมแผ่นตรวจ การลงข้อมูลแอปสมาร์ทอสม.โดยให้ความรู้กลุ่มเสี่ยงและติดตามเพื่อควบคุม ผู้ป่วยตามแผนการรักษาของแพทย์ แนะนำผู้ป่วยและประชาชน ใช้ Food Health App ในการควบคุมอาหาร นายแพทย์จเด็จกล่าวต่อว่านอกจากนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบาย ได้กำหนดตัวชี้วัดกำกับติดตามผู้ป่วยสำหรับการจ่ายผลลัพธ์บริการดังนี้ 1. ลดจำนวนผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังรายใหม่ 2. จำนวน ผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงอยู่ตามเป้าหมายโดยไม่ต้องใช้ยาในการ ตรวจ 2 ครั้งติดต่อกัน ห่างกันอย่างน้อย 3 เดือน 3. จำนวนผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ตามเป้าหมายในการตรวจ 2 ครั้งติดต่อกันห่างกันอย่างน้อย 3 เดือน 4. จำนวนผู้ป่วย ความดันโลหิตสูงที่ควบคุม ความดันโลหิตสูงได้ตามเป้าหมายตรวจ 2 ครั้งติดต่อกันห่างกันอย่างน้อย 3 เดือน 5. จำนวนผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะที่ 1 ที่ถึง 3 ลดลง 5. จำนวนผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะที่ 1 ถึง 3 ลดโอกาสการดำเนินโรคชะลอความเสี่ยงไตไปเป็นระยะที่ 3 หรือมากกว่าในการตรวจ 2 ครั้งติดต่อกันห่างกันอย่างน้อย 6 เดือน โรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยเฉพาะ โรคความดันโลหิตสูงและเบาหวานไม่พึ่งอินซูลิน เป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญของประเทศซึ่งจากข้อมูล 10 อันดับแรก โรคบริการผู้ป่วยนอกและระบบบัตรทองปี 2566 พบว่าอัตราการรับบริการสูงเป็นอันดับ 1 และอันดับ 2 โดยมีจำนวนผู้รับบริการ 19,898,178 ครั้ง และ 11,309,503 ครั้งต่อปี ดังนั้นการขับเคลื่อนนโยบายนี้เชื่อว่าจะช่วยลดผู้ป่วยลงได้สปสช.จะเร่งดำเนินการตามมติบอร์ดสปสช.ที่เห็นชอบโดยเร็วนายแพทย์จเด็จกล่าว ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขกำลังผลักดัน นโยบายที่จะทำให้ผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ลดลง ทีนี้ จะใช้กลไกอสม.ดำเนินงานเพื่อให้ ลดผู้ป่วยรายใหม่ความดันสูงเบาหวาน แล้วก็โรคไตเสื่อมนี่ ให้ลดลง เสร็จแล้ววันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ก็มีการประชุมบอร์ดสปสช.ก็เห็นชอบที่จะสนับสนุนเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงาน ป้องกันควบคุมโรค NCD นี่ให้กับอสม. 75,000 กว่าหมู่บ้านครบทุกหมู่บ้านเลยเครื่องมือชุดเครื่องมือนะครับ ที่จะให้กับพี่น้องอสม.ทุกหมู่บ้านไปดำเนินงานชุดเครื่องมือควบคุมป้องกันโรค NCD นะครับ อันนี้จะได้ครบทุกหมู่บ้านแต่ว่าจะได้ตอนไหนต้องติดตามข่าวต่อไปเพราะว่าบอร์ดสปสช.เพิ่งประชุมกันวันนี้และเห็นชอบวันนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่อง เขาจะมีการตั้ง เขาเรียกว่าตั้งตัวชี้วัดตั้งเป้าหมายตัวชี้วัดว่าพี่น้องอสม.ไปทำงานอะไร โรคลดลงยังไงมีตัวชี้วัดยังไง ตัวชี้วัดเหล่านั้น ถ้าพี่น้องอสม.ทำได้ตามกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ก็จะ มีการคิดผลลัพธ์ให้ว่า ลดลงยังไงได้เงินเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็จะมีการ นี่แหละได้เงินให้กับพี่น้องอสม.โดยเงินเหล่านั้นสปสช.น่าจะสนับสนุนงบประมาณ ตามผลงาน พี่น้องอสม.ทำมากได้มากทำผลงานได้ดีก็ได้ดีก็จะได้มีการเบิกค่าตอบแทนจาก ผลลัพธ์คือทำงานเอาผลลัพธ์เป็นหลักเลยนะครับคือเขาบอกว่าลดความดันสูงลงนี่รายใหม่ลดความดัน เบาหวานลงรายใหม่ลดคนที่จะเป็นโรคไตระยะต่อไประยะที่3นี่ มันจะเป็นระยะไตเสื่อมระยะที่3นี่ถ้าลด รายใหม่ลงได้เยอะๆนี่ แล้วก็มีหลักเกณฑ์เป็นข้อๆในการ มีตัวชี้วัดนี่สปสช.เขาจะจ่ายเงินตามตัวชี้วัด หมู่บ้านตำบลไหนทำได้ดี ก็ได้เงินเยอะนะครับเสร็จแล้วก็มีการเบิกจ่ายเงินจากกองทุนของ กองทุนอสมนี่แหละพี่น้องอสมที่ทำผลงานด้าน ลดการป่วย NCD ลงได้ก็จะมีการ เบิกจ่ายเงินไปเป็นค่าตอบแทนเพิ่มเติมนอกเหนือจากค่าป่วยการอันนี้ก็นับเป็นข่าวดีครับติดตามข่าวกันต่อไปครับเรื่องเหล่านี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นณวันนี้ครับแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะอยู่ที่บอร์ดสปสช.เขาประชุมกันแล้วต่อไปก็จะมีการดำเนินการขับเคลื่อนไปตามนี้นะครับก็จะมีการ ลำดับต่อไปเนี่ยเขาคงจะมีการ จัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับ อุปกรณ์ เครื่องมือให้บริการเหล่านี้ ให้ครบทุกหมู่บ้านเสร็จแล้วก็จะส่งมอบไปยังจังหวัดต่างๆจังหวัดต่างๆก็จะนำเครื่องมือเหล่านี้แจกลงไปถึงอสม.ทุกหมู่บ้านนะครับ ตลอดจนต่อไปนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จะมีการอบรมความรู้ต่างๆรับนโยบายด้านนี้จากหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขเป็นลำดับขั้นตอนไปนะครับ จนถึงเจ้าหน้าที่รพสตที่อยู่ใกล้พี่น้องอสม.ส่วนนี้เขาก็จะได้รับการอบรมต่างๆในการดำเนินงานนโยบายนี้เสร็จแล้วเขาก็จะไปชี้แจงงานให้กับพี่น้องทราบพี่น้องก็จะได้ดำเนินงานด้านนี้ต่อไปเสร็จแล้วตัวชี้วัดต่างๆทำอะไรได้เงินมากได้เงินน้อยทำอะไรให้ได้ผลดีให้ได้ผลลัพธ์ดีจะทำยังไงพี่เลี้ยงของท่านเจ้าหน้าที่รพสตคงจะพาท่านทำพี่น้องอสมก็ไปทำกันเพื่อลดโรค NCD ลงถ้าลดโรค NCD หรือกลุ่มป่วยเรื้อรังลงได้ผลดีพี่น้องก็ได้เงินเยอะ ทำได้ผลดีเท่าไหร่ยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้นก็เป็นข่าวดีครับก็จะได้มีค่าตอบแทนเพิ่มเติมนอกเหนือจากค่าบริการที่ได้รับ 2,000 อยู่แล้วครับ ติดตามข่าวก็ต่อไปครับเรื่องนี้จะนำข่าวมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ